เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และกดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าค่ะ วันนี้ก็มีรถสวยเข้ามารีวิวแล้วนะคะ กับโฉมหน้าแชมป์ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Toyota Vigo นะคะ ตัว สองจุดห้า อี นะคะ ที อาร์ ดี Sport Trevo นะคะ คันนี้เป็น สี่ ประตูค่ะลูกค้านะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันนะคะ จากโรงงานวันนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ สีสวยๆ สดๆ ใหม่ๆนะคะ กับทะเบียนร้อยเอ็ดอยู่เลยนะคะ ทะเบียนนี้รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ สภาพไมล์อยู่ที่นะคะ ไมล์วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ คือไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงาน ไมล์ยังไม่เคยผ่านการกอนะคะ ส่วนสี สีก็เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยผ่านการกลับสี ไม่เคยผ่านการกอไม้ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนเล่มนะคะ สภาพรถก็เดิมๆ ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะ ก็ได้ความสวยนะคะ ไปแบบเต็มๆ แบบฟังก์ชันครบจุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้นะคะได้มาพร้อมกับกรอบไฟแบบโครเมียมนะคะ ติดมาให้เรียบร้อย พร้อมไฟสวยๆนะคะ เป็นไฟฮาโลเจน มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running นะคะ อยู่ข้างไฟตัดหมอก สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะคะ สภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี ใครสนใจ ใครชอบ ใครตามหา ใครรอคอยนะคะ ด้วยฟังก์ชัน ด้วยออปชัน ด้วยความสวย ด้วยความใหม่ ด้วยความกริบนะคะ ห้ามพลาดเลย ค่าตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ รายได้สองเท่าค่างวดนะคะ ก็ฟรีดาวน์เช่นกัน ขอให้รายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ อ่ะ ขออภัยค่ะ รายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำ สำหรับอาชีพพนักงานนะคะ รัฐวิสาหกิจ พนักงานข้าราชการ อาชีพพ่อค้าแม่ขาย อาชีพรับจ้างอิสระ อาชีพขับวิน ก็สามารถเช่าซื้อได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า หรือว่าไม่เคยมีประวัติเครดิตนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้ ขอให้มีเอกสารยืนยันรายได้ และตรวจสอบที่มาที่ไปได้นั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้านะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วโป่งซุ้มล้อมาให้นะคะ ก็คือเป็นชุดแต่งสเกิร์ตจากโรงงาน ซึ่งเป็นชุดแต่งของ ที อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้ก็มีมาจากโรงงานมาให้เลยนะ สังเกตยังไงนะคะ ถึงจะรู้ว่าเป็น ที อาร์ ดี แท้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าอ่ะลูกค้าถามมา ก็ดูตรงที่ดุมกลางนะคะ ดุมกลางนะคะ จะมีคำว่า ที อาร์ ดี เป็นสัญลักษณ์โลโก้สีแดง มาพร้อมแม็กลายสปอร์ตนะคะ สี two-tone สีเงินเมทัลลิกตัดกับสีดำ แล้วก็มาพร้อมยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ส่วนแม็กนะคะ อาจจะมีรอยขี้กากไปบ้างนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้เราทำการปัดแล้วก็ทำความสะอาดได้นะคะ ตามอายุการใช้งานผ่านมานั่นเอง ส่วนยางนะคะ ตัวนี้ได้มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ดอกยางยังแน่นๆ ยังพร้อมใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็สภาพใต้ซุ้มล้อกระบอกกระบอกโช้คนะคะ ก็สภาพสมบูรณ์แบบไม่เคยผ่านการแก้ไขดัดแปลงมานะคะ ถัดมานะคะ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ ลูกค้าบันไดทางขึ้นเป็นสีดำนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบรถไม่ช้ำไม่มีชำรุดไม่มีรอยแตกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Hilux วี เอ็น Turbo นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นั่นเอง มาพร้อมกระจกมองข้างพับอัตโนมัติไฟฟ้า แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้าง แต่ตัวนี้ยังเป็นตัวหลอดไส้อยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างก็จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดตัวนี้นะคะ ติดมาให้เรียบร้อย ส่วนฟิล์มนะคะ ฟิล์มตัวนี้ติดรอบคันมานะคะหกสิบนะคะ ด้านหน้าก็หกสิบเช่นกันนะคะ แล้วก็มาในส่วนของที่เปิดประตูเปิดประตูนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้คำว่าโตโยต้า มีที่กันเล็บกันรอยขูดมาให้เรียบร้อย สภาพรถสวยมากเลยนะคะ สภาพรถไม่ช้ำจริงๆ ตัวนี้นะ ใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่ก็อยากให้เข้ามาเห็นรถตัวจริง อยากให้เข้ามาสัมผัส แล้วก็มาดูภายนอกภายในนะคะ ด้วยตาของตัวเองเลย หรือจะมาทดลองขับก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนจะไปดูที่ roll bar นะคะ เรามาดูที่อ่าซุ้มล้อด้านหลังนะ ซุ้มล้อด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ สังเกตรอยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะคะ อันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ใต้ฝาก็ใต้บังโคลนนะคะ จะเป็นพลาสติกอาจจะเป็นวัสดุนี้ทั้งหมดเลย จะมองไม่เห็นนะคะ ตัวคัสซีนะคะ แล้วก็มาด้านล้อล้อเลยนะคะ ได้ยางของยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะคะ ยางนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ยังใช้ได้ยาวๆนะคะ เพราะว่าดอกยางลึกๆนะคะ อ่ะ ดูนะคะ ชัดๆไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กก็เป็นแม็กอลลอยนะคะ two-tone แล้วก็สกรูนะคะ หกรู สวยมากนะคะ สมฐานะจริงๆนะคะสำหรับ ที อาร์ ดี Sport Vivo นะคะ สัญลักษณ์ข้างประตูนะคะ ลูกค้า สัญลักษณ์ข้างประตูก็จะมีสติกเกอร์นะคะคำว่า ที อาร์ ดี Sport นะคะ ก็จะเป็นสีแดงสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาว ซึ่งลงตัวมากๆเลยนะคะ อ่า ถัดมานะคะ ถัดมาสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ท้ายนะคะของเขาจะติดตรงกรอบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายแบบเหลี่ยมนะคะ ใส่กรอบโครเมียมมาให้เรียบร้อย ไฟท้าย ไฟถอย ไฟเบรกนะคะ เป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าอยู่มุมซ้ายของฝาท้ายนะคะ แล้วก็มีกล้องมองถอยหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านในก็เป็นจอเนขนาด เจ็ด นิ้วนะคะสำหรับมองกล้องถอยหลังมองมองแผนที่ได้นะคะ มาพร้อมดวงไฟตาที่สามที่เปิดฝาท้ายกระโปรงเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ที่กันชนท้ายด้านหลังก็จะเป็นสภาพสมบูรณ์แบบ แล้วก็ ตกแต่งมาด้วยสีดำนะคะ ตัดกับสติกเกอร์สะท้อนแสงสีแดงนะคะ ลงตัวมาก แล้วก็มาพร้อมโลโก้คำว่า Hilux Vigo Champ นะคะ ก็ Hilux ตัว E นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเจ้าของเดิมติดเพิ่มเติมมาหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือเป็นสภาพรถเดิมๆแบบนี้ อ่ะ มาถึงตรงที่ของ roll bar กันบ้าง แล้วก็ liner นะคะอ่ะ ลูกค้าดูกันเต็มๆเลยนะคะ ว่าสภาพ liner ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนั้นนะ สภาพสมบูรณ์แบบมากนะคะ ลูกค้าสภาพใหม่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่ roll bar นะคะ roll bar ตรงนี้นะคะ ก็คือของวัสดุอุปกรณ์เครื่องตกแต่งมาจากโรงงานทั้งหมด แล้วก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นชุดแต่งเฉพาะรุ่นเลยนะคะสำหรับรุ่น ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ ฝาท้ายกระโปรงนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ แล้วก็ รอยเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี อันนี้ก็คือสภาพรถเดิมๆนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าพยายามรีวิว แล้วก็ present นะคะ ให้ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าดูสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจแล้วก็ ยังชื่นชอบในโฉมแชมป์นะคะโฉมจมูกโด่งๆนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยตัวนี้นะคะ ก็คือตอนนี้มีคันเดียวนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นเลย ก็ให้ลูกค้ามาชมมาดูนะคะอ่ะ โอ้ นี่คือภายใน ต้นคลิปจ๊ะจ๋าพูดผิดว่าเกียร์ manual ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้โทษทีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า อ่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าขอแก้นะคะ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นหน้าปกคลิปแล้วกัน อ่ะ ตัวนี้นะคะ ภายในนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าสภาพภายใน นี่เลยนะคะ แผงประตู จุดเด่นของ ที อาร์ ดี ก็จะมีในส่วนของลาย Kevlar ตรงที่ฝา อ่า ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ หนังลาย Kevlar วัสดุอุปกรณ์สวยใหม่นะคะ แล้วก็ที่ พักแขน แล้วก็ที่ กดปุ่ม central lock ก็จะเป็นลาย Kevlar เป็นวัสดุนะคะ คาร์บอนนะคะ ไฟเบอร์หรือเปล่านะคะเขาเรียกนะคะ แล้วก็ที่จะเปิดประตูสภาพสมบูรณ์แบบสวย แล้วก็มาด้วยที่เก็บสัมภาระที่วางขวดน้ำนะคะ ตรงนี้ที่วางขวดน้ำเล็กไปหน่อยนึงนะคะ วางได้ขนาด หนึ่งจุด ศูนย์จุดห้า ลิตรได้อยู่นะคะ อ่า มาดูส่วนของเบาะต่อมานะคะ ต่อมาในส่วนของเบาะตัวนี้นะคะของ ที อาร์ ดี Sport นะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ มาพร้อมโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี นะคะ สภาพสวยใหม่ มากๆนะคะ ใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆพวงมาลัยของ Fortuner เลยนะคะ เพราะว่าของของพวงมาลัยของ Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็มาพ่วงมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มโหมดนะคะ ปุ่มอ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังก์ชันเขาให้มาเต็มมากนะคะสำหรับรถคันนี้ดูสวยมากจริงๆนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ขนาดจอเน่นะคะ ฟังก์ชันด้านนี้นะคะ จอเน่นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นเครื่องเล่น วี ซี ดี ได้ มองกล้องถอยหลังได้ มองแผนที่ได้นะคะ แล้วก็ แอร์แบ็กนะคะ แอร์แบ็กด้านหน้านะคะ สี่ประตูตัวนี้ได้ แอร์แบ็กอยู่สี่ใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า แอร์นะคะ ปรับโซนได้ทุกทิศทาง ระบบแอร์เป็นแบบ manual แล้วก็ ตรงนี้จะมีที่วางมือถือ วางกระเป๋าสัมภาระ วางแก้วน้ำ วางแก้วกาแฟ คอนโซลเกียร์นะคะ ก็จะมาในส่วนของสีดำเดินด้วยตะเข็บสีแดง แล้วก็ อ่า นี่ค่ะ หน้าปัดเกียร์นะคะ มาพร้อมลาย Kevlar อันนี้เป็นของไม่ได้เจ้าของเดิมไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็นเฉพาะรุ่นของเขาเลยของ ที อาร์ ดี นะคะ ก็คือเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้ก็ได้สภาพสวยๆนะคะ แบบกริบๆแบบนี้ไว้ใช้งาน รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้คันนี้นะคะ ไปเป็นเจ้าของอยากได้คันนี้นะคะ คู่ใจนะคะ ก็รีบๆติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้ที่เบอร์โทรน้องจ๊ะจ๋าให้ไว้ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ ออปชันแล้วก็สภาพนะคะ ความสวยแล้วบอกไว้เลยว่าหายากนะคะ ตัวนี้หายากนะคะ ลูกค้าสำหรับคนไหนที่อยากได้นะคะ ยอมรับเลยว่าหายากจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะคะ ลูกค้าลอง search หาในตลาดรถมือสองได้เลยนะคะ รุ่นนี้น้อยๆนะคะ น้อยมากที่จะหลุดมานะคะ ก็คือเป็นรถปี สิบสี่ แล้วสภาพไม่น้อยนะคะ สภาพสวยกริบแบบนี้แล้วก็เดิมทั้งคันสีเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บงานเลยนะคะลูกค้า สีเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ มาจากลานประมูลนะคะ ที่เพชรยนต์ล้างแล้วตั้งขายเลยนะคะ ส่วนของเหลวน้ำมันเครื่องเราดูแลให้นะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็คือเบาะภายในนะคะ ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนึงนะคะ ลูกค้า ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวพร้อมกับบรรยากาศที่อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ อ่า นี่คือสภาพภายใน อ่าเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าขออนุญาต เปิดไฟแล้วกันนะคะ อ่ะ อ่ะ เปิดไฟแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ ลูกค้า สภาพเบาะใหม่นุ่มมากนะคะ เพราะว่าใช้วัสดุหนังอย่างดีเลยนะคะ อ่า ดูอาการยุบนะคะ นะคะ นิ่มมาก แล้วก็เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ ภายนอกภายในเบาะไม่ช้ำเลยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ พร้อมกับเสียงฝนนะคะ กับบรรยากาศที่อึมครึมมืดๆนะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้า ย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าตัวนี้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันจ้ะ อ่ะนะคะก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋าขออนุญาตคุยแข่งกับเสียงฝนไปเลยแล้วกันนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์นะคะ นี่เลยลูกค้าดูกันชัดๆน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันอ่ะเดี๋ยวลามไปถึงที่ตรงที่ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะคะโอ้โห ท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้าของน้องจ๊ะจ๋านะคะ พี่น้องของน้องจ๊ะจ๋าที่เบิ้งคลิปนี้อยู่นะคะอ่ะที่ดูคลิปนี้อยู่บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยจริงๆน่าใช้งานจริงๆนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะทำยังไงคุ้มแน่นอน แบตเตอรี่นะคะใหม่ๆนะคะสวยๆเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะคะหม้อนงหม้อน้ำนะคะคานหน้าไม่มีรอยขยับไม่มีรอยผิดปกตินะคะอันนี้ก็ได้กันไปชัดๆให้ดูกันจุกๆไปเลยนะคะ คุยแข่งเสียงฝนนะคะกับบรรยากาศที่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะอ่ะมาดูตรงที่เครื่องยนต์นะคะลูกค้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลล้วนนะคะไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องอ่ะดูกันชัดๆนะคะน้องจ๊ะจ๋าตะโกนแข่งเสียงฝนไปเลยนะคะอ่ะดูการสายวงสายพานไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยเยิ้มน้ำมันนะคะโอ้โหเครื่องสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะ อ่ะมาดูก่อนนะคะตรงนี้เลยนะโอเคเลยสวยมากๆสำหรับคนไหนที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ เอฟ ซี Vigo Champ นะคะห้ามพลาดเลยจริงๆสภาพรถสวยกริบขนาดนี้โอ้โหพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะอ่ะดูเลยนะคะตรงนี้นะคะฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์คำเตือนจากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกตัวทุกที่ไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีอยู่คมชัดหมดนะคะปั๊มนะคะ โลโก้คำว่าโตโยต้ายังอยู่นะรับประกันความสวยความเดิมนะคะกับวันนี้นะคะก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วกับพร้อมเสียงฝนที่โอ้โหนะคะดูการชัดๆนะคะตกหนักมากนะคะก็น้องจ๊ะจ๋าขอฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อไปค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า โตโยต้า วีโก้นะคะ Vigo Champ สองจุดห้า ที อาร์ ดี Sport Revo ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ